ปัญหาที่เกิดสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวนะครับ อันแรกนะครับก็คือหนึ่งไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าเรามีกลิ่นตัวครับ ระแวงว่าคนอื่นเมื่อเข้าใกล้เรานะครับทำให้รู้สึกว่าเขารังเกียจเรานะครับ เพราะว่าเรามีกลิ่นตัวนะครับ อันที่สองนะครับ คนที่มีกลิ่นตัวนะครับ ก็จะเจอปัญหาตรงที่ว่าเวลาเพื่อนนะครับอยากพาเราไปสังสรรค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างเกาหลีเองนะครับ หรือว่าในกลุ่มที่เป็นอาหารที่มีรสจัดนะครับรวมถึงกระเทียมนะครับ หรือว่าหอมหัวใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเรากินเข้าไปนะครับพริกมีรสที่มีรสเผ็ดนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือรสเผ็ดก็คือเกิดการร้อนนั่นเองครับ เมื่อเกิดการร้อนขึ้นมาก็จะทำให้เมื่อคนกินพริกเข้าไปทำให้เกิดเหงื่อขึ้นมามากกว่าปกตินะครับ เมื่อเกิดขึ้นมามากกว่าปกติ ก็จะเกิดปัญหาตามมาครับทำให้เรามีกลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ และตามมาด้วยว่าเมื่อเราไปกินกลุ่มที่เป็นอาหารอย่างเช่นพวกกระเทียมที่มีกลิ่นฉุนรุนแรงนะครับ หรือกลุ่มที่เป็นหอมหัวใหญ่สตอนะครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับ เมื่อเรากินอาหารรสเผ็ดด้วยแล้วกินกลุ่มพืชในกลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราเองนะครับ มีกลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อร่างกายมีการขับเหงื่อออกมานะครับ ก็จะขับกลิ่นพวกอาหารพวกนี้ออกมาด้วยนะครับทำให้ว่ากลิ่นตัวเราแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อกลิ่นเราแรงขึ้นนะครับ คนอื่นที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ ก็ได้กลิ่นที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจนะครับ และขาดความเชื่อมั่นนะครับ ฉะนั้นนะครับ เราควรหลีกเลี่ยงอาหารในกลุ่มพวกนี้นะครับ